สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก หรือที่รู้จักกันดีคือด่านปอยเปตค่ะ ปอยเปตอยู่ฝั่งโน้นค่ะ กัมพูชา ฝั่งนี้คือคลองลึกค่ะประเทศไทย อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปนะคะ ด่านยังไม่เปิด ย้ำด่านยังไม่เปิดนะคะ คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันเยอะแยะ เกดขอเดินไปไกลๆเขาเพื่อที่จะพูดแล้วก็ไม่ให้รบกวนการทำงานของเขานะคะ หลายๆเดือนที่ผ่านมาค่ะ เราจะเห็นว่ามีข่าวการเข้าไปช่วยคนไทยที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศกัมพูชาหลายๆข่าวนะคะ แล้วก็ยังมีที่ไม่เป็นข่าวค่ะ คนที่ถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ บ้างก็ถูกขัง บ้างก็ถูกทำร้ายร่างกาย แต่ที่แน่ๆก็คือทุกคนถูกบังคับให้ทำงานนะคะ โทรไปหลอกลวงคนไทยด้วยกันให้โอนเงินมาสูญเสียเงินเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะคะ มีหลายๆคนค่ะก็ถามมาว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่างานที่เรากำลังจะไปสมัครเป็นงานที่หลอกลวงหรือเปล่า เป็นงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า มีวิธีดูยังไง เดี๋ยวเกดจะเล่าให้ฟังค่ะ แต่ว่าเกดขอไปนั่งเล่าที่บ้านนะคะ จากที่เราเคยเห็นในข่าวนะคะว่าบางคนที่ถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วพอรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วก็อยากกลับบ้านขออนุญาตเขากลับบ้านไม่ทำงานแล้ว เขาไม่ให้กลับค่ะ เขาให้เอาเงินไปไถ่ตัว เพราะว่าเป็นหนี้เขาอยู่ บางคนเอ้ย ไปเป็นหนี้เขาตอนไหนอะทำไมถึงเป็นหนี้ได้หนี้ที่เกิดมานั้นนะคะ เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ เจ้าของเว็บออนไลน์ที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ เขาก็จะไปหานายหน้า บอกให้นายหน้าหาคนมาทำงานให้เขา โดยให้ค่าหัว 15,000 20,000 ก็แล้วแต่อะค่ะ แล้วนายหน้าก็จะไปหาคนมาทำงานอีกทีนึง ก็คือไปจ่ายงานอีกทอดนึง โดยให้คนพวกนั้นไปโพสต์รับสมัครงานตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามกลุ่มต่างๆ ที่รับสมัครงานตาม Facebook หรือตามสื่อต่างๆ ที่เขาจะสามารถไปโพสต์หลอกคนมาได้อะค่ะ โดยที่นายหน้าพวกนั้นก็จะให้สายงานของเขาบอกถ้าเธอหามาได้นะ เดี๋ยวฉันให้เธอหัวละ 6,000 อย่างเงี้ยค่ะ แค่เธอไปโพสต์ใน Facebook โพสต์ในอะไรเพื่อให้คนมาสมัครงานให้ได้ แล้วก็มาทำงานให้ได้ เธอเอาไปเลย 6,000 แต่ว่าจริงๆอะนายหน้าเขารับมา 20,000 นะคะ แล้วทันทีที่เราอะรวมตัวไปสมัครงานตามกลุ่มรับสมัครงานพวกนั้นตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีผู้รับสมัครงานนะคะ ค่าใช้จ่ายจะเกิดขึ้นทันทีที่เราออกเดินทางค่ะ คือออกเดินทางมามีค่ารถใช่ไหมคะ ปกติค่ารถจากกรุงเทพไปที่หน้าด่าน ไปที่ปอยเปตหรือไปที่ไหนๆอาจจะแค่ไม่กี่ร้อยไม่กี่พัน แต่ว่าเขาคิดคุณเต็มอะค่ะ สมมุติว่ารถตู้เที่ยวนั้นเขาจ้างมา 5,000 มีคนนั่งมา 10 คน ทุกคนเป็นหนี้แล้วนะคะ 5,000 ค่ารถ ไม่ใช่ว่าเป็นคนละพัน 2,000 นะคะ แล้วก็ทันทีที่มาถึงชายแดน แล้วก็มีการข้ามด่านเกิดขึ้น คุณก็เป็นหนี้ค่าข้ามด่านอีกนะคะ 10,000 ค่ะ ค่าลักลอบข้ามพรมแดน 10,000 บาทต่อ1คนค่ะ แต่จริงๆอาจจะไม่ถึงเขาอาจจะเก็บกันไม่ถึง แต่ว่า เจ้าของบริษัทอ่ะเขาเก็บเรา10,000แน่นอนค่ะ นั่นหมายความว่าทันทีที่คุณเหยียบแผ่นดินกัมพูชาค่ะ คุณมีหนี้แล้วทั้งหมด ค่ารถ 5,000 ค่าข้ามด่าน 10,000 ค่านายหน้า 20,000 รวมเป็นเท่าไหร่ละคะ 35,000 บาทค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นหนี้แล้ว 35,000 แล้วถ้าข้ามไปแล้วมีการเดินทางต่อ ถ้าสมมติว่า 8 ชั่วโมง พนมเปญ 12 ชั่วโมงนี่สีหานุวิลแน่นอนค่ะ 14 ชั่วโมงพนมโบโกค่ะ หรือว่ากัมปอดนะคะ แล้วก็ถ้ามากกว่า 14 ชั่วโมงนะ ก็น่าจะเป็นป่าวัดอะค่ะ หรือว่าบาเวตอะค่ะ เป็นชายแดนกัมพูชาเวียดนามอะค่ะ อันนั้นนะถ้าไปถึงตรงนั้นนะหนีออกยากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าไกลมากเลยค่ะ แล้วถ้าถึงจุดหมายแล้วค่ะ ถ้าเราลงจากรถแล้วค่ะ เราก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ 10,000 บาทค่ะ ปกติอะเกดเช่ารถตู้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ วันละ 2,800 บาทในกัมพูชานะคะ จะไปไกลแค่ไหนก็ได้ จะไปกี่ที่ก็ได้ 2,800 บาทค่ะ แต่อันเนี้ยคุณอะอยู่บนรถตู้อาจจะ 6 คน 8 คน 10 คน เขาคิดคุณราคาเต็มเลยค่ะ คนละ 10,000 บาทค่ะ ค่ารถอุ้ยตอนนี้เราเป็นหนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนข้ามมาเหยียบปอยเป็ดครั้งแรกเป็นหนี้ 35,000 หนี้เพิ่มมาอีก 10,000 45,000 แล้วค่ะ ลงจากรถปุ๊บมีหนี้เพิ่มขึ้นเป็น 45,000 แล้วนะคะ แล้วพอเข้าไปค่าน้ำค่าที่นอนค่าทุกอย่างแม้แต่ค่าอากาศหายใจเขาก็คิดคุณค่ะ รวมๆแล้วก็เป็นแสนนะตามที่เขาบอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เงินเดือน 30,000อะที่เขาบอกอาจจะเป็นเงินเดือน 30,000 จริงๆก็ได้ แต่เขาหักยิบย่อยโอ้ยหักจิปาถะสารพัดเลยค่ะ บางคนอะที่แบบอดทนทำงานจนครบเดือนอะ โดนหักเงินเดือนจาก 30,000 รับจริงอะ 1,500 ค่ะ เท่าที่เคยฟังมานะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าผมดีกว่านั้นครับผมได้ 5,000 ฮะเงินเดือนที่โพสรับสมัครไป 30,000 นะคะรับจริง 5,000 หรือ 1,500 ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าโพสต์ไหนเป็นโพสต์หลอกลวงหรือว่าโพสต์ไหนเป็นโพสต์รับสมัครงานจริงๆ เดี๋ยวเกดจะยกตัวอย่างให้ดูค่ะ ขอดูโพสต์นิดนึงนะ นี่เลยค่ะ อันแรกเลยค่ะ รับสมัครพนักงานแอดมินไทยกัมพูชา เงินเดือน 18,000 บาท คอยตอบแชทลูกค้า คอยดูแล คอยช่วยเหลือลูกค้าแก้ไขปัญหา ไม่ต้องหาลูกค้าเอง ออฟฟิศอยู่ปอยเปตวงเล็บขอคนพร้อมข้ามนะคะ อายุ 18-35 ปีไม่จำกัดเพศ รับทุกเพศค่ะ ไม่จำกัดวุฒิขอแค่พิมพ์ไทยได้ ใช้คอมได้ และขอคนที่ไม่คิดเปลี่ยนงานบ่อยๆนะคะ เงินเดือนเริ่มต้น 18,000 บาท ถ้าผ่านโปรปรับขึ้นอีก 2,000 เป็น 20,000 บาทค่ะ เพิ่มให้อีกเดือนละพันจนสูงสุด 30,000 มีค่าคอมจ่ายสดทุกวัน อุ๊ย มีค่าคอมด้วยนะคะ รายได้เฉลี่ย 30,000 ถึง 50,000 บวกบวกต่อเดือน โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ค่าคอมอยู่กับยอดกำไรและความสามารถของทีม ห้องพักฟรี ห้องแอร์ น้ำอุ่นชุดนอน ฟิตเนส ร้านค้า ร้านอาหาร ข้าว 3 มื้อ ทำงานวันละ 12 ชั่วโมง วันหยุด 2 วันต่อเดือน เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ จะมีเฉพาะเว็บจีนเท่านั้นค่ะ ที่ให้วันหยุดแค่ 2 วัน ถ้าเป็นคนไทยจะให้วันหยุด 4 วันค่ะ ถ้าเป็นเว็บฝากถอนออนไลน์ธรรมดาค่ะ เขาให้วันหยุด 4 วันค่ะ ถ้าคุณเห็นใบรับสมัครที่มีวันหยุดแค่ 2 วันนะคะ ให้คิดไว้ได้เลยว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางบริษัทออกให้หมดก็แง่ละสิคะ ออกให้แล้วก็มาเก็บหนี้ทีหลังเนี่ยให้เอาเงินมาไถ่บอกว่าเราเป็นหนี้อะค่ะ แล้วก็มีสัญญาด้วยค่ะ คืออยู่ครบ 6 เดือนลาพักร้อนได้ 15 วัน นี่หมายความว่าเขาให้คุณเซ็นสัญญา 6 เดือนค่ะ บริษัทไหนก็ตามที่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นน่ะ เขาหลอกลวงคุณแน่นอนค่ะ จะไม่มีการที่จะได้สิ้นสุดสัญญาค่ะ เมื่อคุณทำงานถึงเดือนที่ 6 เขาก็จะขายคุณต่อให้เว็บอื่นต่อไป หรือไม่ทำงานครบ 6 เดือนแล้ว เขาก็บังคับให้คุณเซ็นสัญญาต่อค่ะ กรณีไม่ลารับรางวัล 10,000 บาท อยู่ครบปีรับโบนัสเพิ่ม 1 เท่าของฐานเงินเดือน จริงๆแล้วพวกบริษัทออนไลน์อะค่ะ เขาก็จะให้โบนัสพนักงาน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้วแต่บริษัทนั้นๆค่ะ บางบริษัทนะคะ เขาก็ให้แบบ 3 เดือนให้โบนัส 1 เดือน 3 เดือนให้โบนัส 1 เดือนเท่ากับว่าปีหนึ่งอะเราได้โบนัส 4 ครั้ง แต่นั่นคือที่เป็นเว็บจริงๆไม่หลอกลวงนะคะ ไม่ใช่เว็บที่หลอกคนไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันเนี้ยมันมียาวกว่านี้นะคะ เขามีต่อท้ายด้วยนะว่า เราไม่เทคุณแน่นอน ได้ข้ามทุกคน แล้วก็เป็นงานที่ไม่ขายฝัน งานแบบนี้ค่ะ งานที่ไม่ตรงปกอ่ะ เขาเรียกว่างานขายฝันทั้งนั้นแหละค่ะ ที่เขาไม่เทคุณแน่นอน คุณได้ข้ามทุกคนแน่นอนก็คือ เพราะว่าเขาได้ค่าหัวจากคุณทุกคนที่ข้ามมาทำงานค่ะ มาดูอันต่อไปค่ะ รับสมัครงานพนักงานฝ่ายการตลาด อันนี้เขาก็ไม่ได้หลอกคุณนะคะ เขารับสมัครงานฝ่ายการตลาดจริงๆค่ะ ให้เงินเดือนตั้ง 18,000 ค่ะ แต่อันเนี้ยเกดจะเล่าให้ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสมัครงานเท่านั้นนะคะ ว่าคุณอะมีคุณสมบัติครบพอที่จะเป็นฝ่ายการตลาดได้หรือเปล่า เพราะว่าเงินเดือน 18,000 บาทนี้เขาบังคับให้คุณหาลูกค้าให้ได้กี่คนต่อเดือน แล้วถ้าคุณทำยอดไม่ได้หาลูกค้าที่มาเล่นเว็บออนไลน์ให้เขาไม่ได้ เขาก็หักเงินเดือนคุณหัก ก็คือว่าคุณจะได้เงินเดือน 18,000 บาทก็ต่อเมื่อคุณอะทำยอดหาลูกค้าให้เขาได้ตามจำนวนที่เขากำหนดไว้อะค่ะ แต่ถ้าหาได้ไม่ครบ เขาหักคุณทันทีค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ มีที่พักฟรี น้ำฟรีไฟฟรี ถ้าทำยอดไม่ได้หาลูกค้าไม่ได้ เขาหักค่าที่พักนะคะ หักค่าน้ำแล้วก็หักค่าไฟด้วยค่ะ บางบริษัทนะคะ มีอาหารให้ทาน2มื้อ เขาก็หักค่าอาหารด้วยนะคะ รวมๆแล้วมีน้องที่มาเล่าให้ฟังอะค่ะว่าพี่ผมมาทำงานการตลาดอะมันยากมากเลยพี่หักไปหักมาจากเงินเดือน 18,000 เหลือ 5,000 เองพี่ผมอดทนมา3เดือนแล้วผมจะไปสมัครงานที่ไหนได้บ้าง เกดก็เลยแนะนำเขาว่าไปสมัครงานเว็บเติมถอนอะ ไปสมัครงานเป็นแอดมินตอบแชทลูกค้าที่ไม่ใช่เงินเดือน 18,000 อะปกติอะเงินเดือนเว็บออนไลน์อะเขาแค่เหมือน 35,000 เองถ้าจะได้ 18,000 ก็คือต้องผ่านโปรถ้าจะได้ 20,000 คือต้อง ทำงานไปแล้วปีนึงได้เงินเดือนเพิ่มปีละ 1,000 อะไรแบบนี้ค่ะได้เบี้ยขยัน 1,000 ไม่ขาดไม่ลาไม่มาสายเนี่ยค่ะได้เพิ่มเดือนละ 1,000 อาจจะได้ค่าที่พัก 2,000 3 2,500 3,000 แล้วแต่ที่ได้ค่าอาหารถ้าบริษัทไหนที่เขาไม่ได้มีอาหารแจกนะ นั่นแหละเงินเดือนเขาเยอะอยู่ตรงนั้นถ้าสมมติว่า ไปสมัครงาน แอดมินเติมถอนออนไลน์อยู่ที่หนึ่งเงินเดือน 13,000 คุณอาจจะได้ค่าที่พัก 2,000 เป็น 15,000 ได้ค่าข้าว 2,500 เป็นเท่าไหร่ล่ะคะ 17,500 อาจจะได้เบี้ยขยันเดือนละ 1,000 อันนี้แหละที่เขาได้เงินเดือนเยอะๆกันเขาได้กันจากตรงนี้ค่ะแล้วก็มีอีกมีวันหยุด4วันถ้าคุณไม่หยุดคุณจะได้วันละ 1,000 บาทอันนั้นแหละเขาก็เอามารวมกันเพราะว่าอยู่ในนั้นอะไม่รู้จะไปไหนวันหยุดก็ไปทำงานดีกว่าคนก็จะได้เงินเยอะจากตรงนี้ค่ะไม่ใช่ว่าเข้าไปตูมเดียวแล้วเขาได้เงินเดือนเยอะนะคะมาดูอันนี้ค่ะรับสมัครพนักงานแอดมินเว็บเกมออนไลน์สถานที่ทำงานปอยเปตปอยเปตก็เขียนไม่ถูกนะคะปอยเปตไม่มีรอเรือค่ะเงินเดือน 25,000 บาทโอ้ยมีบวกบวกด้วยแสดงว่าจะต้องได้เงินเดือนมากกว่า 25,000 แน่นอนค่าคอมมิชชั่นสูง พนักงานแอดมินนะคะเว็บเติมถอนนะคะ ไม่มีค่าคอมนะคะเขาอาจจะมีโบนัสรายเดือนรายปีอะไรของเขาแต่ไม่มีค่าคอมค่ะ แล้วก็ที่พักฟรีฟรีฟรีโอ้ยฟรีฟรีทุกอย่างเงี้ยคือเกดอ่านแค่เนี้ยเกดก็คิดแล้วว่ามันเป็นเว็บหลอกลวงค่ะมันเป็นโพสต์หลอกลวงค่ะโพสต์รับสมัครงานแบบนี้ค่ะ โอ้ยอันเนี้ยมาดูนะคะทำรูปสวยงามเชียวค่ะรวมๆแล้วอันนี้ก็หลอกลวงค่ะถ้าเห็นแบบนี้หลอกลวงแน่นอนค่ะวันหยุด2วันมีเว็บจีนเท่านั้นที่จะให้วันหยุด2วัน ครบ6เดือนก็หมายความว่าเราจะต้องเซ็นสัญญา6เดือนนะคะแนะนำเพื่อนรับทันที 3,000 ฮันแน่อันนี้มันเป็นงานนายหน้าหลอกหาคนมาทำงานชัดๆเลยนะคะ อันนี้หลอกลวงค่ะอันนี้มาดูค่ะอันสุดท้ายแล้วที่จะให้ดูทำภาพมาสวยงามแต่อันเนี้ยเขาว่าจริงใจนิดนึงนะคะสถานที่สีหนุเขาบอกความจริงค่ะ วันหยุด2วันเว็บจีนแน่นอนค่ะ สัญญาจ้าง6เดือน คุณอาจจะทำงานให้เขาได้6เดือนแล้วเขาขายคุณต่อ หรือไม่ก็ทำงานครบ6เดือนแล้วเขาก็ให้คุณเซ็นสัญญาต่อ อันเนี้ยคิดไปได้หลายทางนะคะ แต่ว่า เว็บจีนแน่นอน หลอกลวงแน่นอนค่ะอ้อเดี๋ยวเกดขอแถมให้อีกอันนึงค่ะ คือว่าอันเนี้ยเป็นโพสต์ที่รับสมัครงานจริงๆ เป็นโพสต์ที่ไม่หลอกลวงอะค่ะ ทุกคนจะได้เห็นว่าโพสต์ที่รับสมัครงานจริงๆเป็นยังไงอะค่ะ อันนี้คือรายละเอียดก็คือทำงานที่ซอยแกน งานอะฝากถอนใช้คอมพิวเตอร์เป็นทำงานวันละ 12 ชั่วโมง อายุ 18 ปีขึ้นไปเงินเดือน 15,000 มีค่าข้าวมีเบี้ยขยันผ่านโปร3เดือนเพิ่มเงินเดือน วันหยุด 4 วัน มีห้องพักฟรีค่าน้ำค่าไฟระบุเลยค่ะ พักห้องละ 3-4 คน อันนี้เขาก็ไม่บังคับเรานะคะ ว่าเราจะพักหอพักที่เขาเตรียมไว้ให้ หรือว่าเราจะออกไปเช่าอยู่เองอะค่ะ อันนี้คือไม่หลอกลวงค่ะ คนที่สมัครงานแล้วจะมาทำงานที่ปอยเปตหรือที่ไหนๆในกัมพูชาก็ตาม สิ่งสำคัญของคุณคือคุณจะต้อง ถ่ายรูปพาสปอร์ตหรือถ่ายรูปบัตรประชาชนของคุณเอาไว้ ถ้าสมมติว่าคุณอะโดนหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์รับรองได้ว่าคุณจะต้องโดนยึดพาสปอร์ตและโดนยึดบัตรประชาชนแน่นอน และถ้าคุณมีรูปพาสปอร์ตและบัตรประชาชนในโทรศัพท์ของคุณ ก็ยังเป็นช่องทางที่ทำให้คุณสามารถลงทะเบียนและขอความช่วยเหลือกับประเทศไทยได้ค่ะ และถ้าตอนนี้ค่ะ เราถูกหลอกมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่พนมเปญแล้ว อยู่ที่สีหนุวิลแล้ว อยู่ที่กำปอดแล้ว เราทำอะไรได้บ้างคะ ตั้งสตินะคะ แล้วก็มีช่องทางติดต่อให้เราขอความช่วยเหลือได้ค่ะ 1ค่ะ ติดต่อสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญค่ะ จะสามารถติดต่อทางไลน์เร็วที่สุด ทางเมล แล้วก็ทาง Facebook ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ กลุ่ม Open Chat ค่ะ คนไทยในปอยเปตวงเล็บต้องการกลับไทย ตอนนี้สมาชิกกลุ่มมี 2,424 คน ณ วันที่เกดถ่ายคลิปอยู่นี่นะคะ คือในกลุ่ม Open Chat เนี้ย ถ้าคุณขอเข้ากลุ่มแล้ว ก็จะมีแอดมินมาอนุมัติให้คุณเข้ากลุ่ม คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากหน้านี้ แล้วก็ในกลุ่ม Open Chat เนี่ย อาจจะมี spy ของพวกแก๊ง call center อยู่ คือมีแน่นอนนะคะ อย่าส่งข้อมูลใดๆไปในกลุ่ม Open Chat นะคะ ให้ add ไลน์ส่วนตัวไปหาผู้กองเพชร ถ้าหาไลน์ส่วนตัวผู้กองเพชรไม่เจอค่ะ ให้ถามในกลุ่มค่ะ ผู้กองเพชรเป็นคนก่อตั้ง Open Chat นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ความช่วยเหลือคนไทยในกัมพูชาในการติดต่อขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆค่ะ ก็ add ไลน์ส่วนตัวไป ในโน้ตอ่ะจะมีโน้ตของผู้กองเพชรอยู่อะค่ะ ในกลุ่ม Open Chat อะนะ แล้วก็ จะติดต่อไปทาง LINE ก็ได้ค่ะ ทาง Facebook ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครสะดวกโทรไปก็ได้ค่ะ ผู้กองเพชรเป็นคนที่รับโทรศัพท์ตลอดเวลา อ่าน LINE ตลอดเวลา อ่านแชทของทุกคนตลอดเวลา เป็นคนที่พร้อมให้ความช่วยเหลือทุกคนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่รู้ว่านอนตอนไหนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่กัมพูชา ไม่ว่าจะทำงานอยู่ตรงไหนของกัมพูชาก็ตามอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานอะไรก็ตามนะคะ ถ้ามีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับไทยค่ะ คุณสามารถที่จะลงทะเบียนกลับไทยได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โดยที่จะต้องลงทะเบียนกลับล่วงหน้า 2 วันก่อนวันเดินทางกลับค่ะ อันนี้เฉพาะทางบกเท่านั้นนะคะ ถ้าทางอากาศอะค่ะ คุณก็สามารถทำตามเงื่อนไขการบินที่เขาระบุไว้ แล้วก็กลับประเทศไทยได้เลยค่ะ ก็จะมีการกักตัวโน่นนี่นั่นต่างๆ ตามระเบียบขั้นตอนที่เขากำหนดไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางอากาศก็ตาม ทางอากาศไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ ส่วนทางบกต้องลงทะเบียนนะคะ ทางบกมีหลายช่องทางเลยนะคะ ที่จะกลับได้คุณสามารถเข้าไปในลิงก์ลงทะเบียนกลับประเทศไทย แล้วก็ไปเลือกช่องที่ใกล้คุณที่สุดอะค่ะ เพื่อที่จะกลับได้ค่ะสำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ต ไม่ว่าจะพาสปอร์ตหายหรือว่าโดนยึดพาสปอร์ตก็ตามนะคะ คุณก็สามารถลงทะเบียนกลับไทยได้ โดยการใช้บัตรประชาชนได้นะคะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากใน Open Chat ได้เลยค่ะ ถามผู้กองเพชรก็ได้ถามเกตก็ได้ค่ะ และถ้าหากว่าตอนนี้คุณทำงานอยู่ที่กัมพูชาแล้วคุณเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาค่ะ คุณสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือไปที่พี่หมอได้เลยนะคะ พี่หมอคือหัวหน้าประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พี่หมอก็จะเป็นคนประสานงานขอความช่วยเหลือต่างๆ ให้คุณได้กลับไปรักษาตัวที่ประเทศไทยได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ขอย้ำนะคะว่าต้องเป็นเคสฉุกเฉินเท่านั้นนะคะสำหรับนายหน้านะคะที่ชักชวนหรือว่าหลอกลวงคนไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คุณมีความผิดทางกฎหมายนะคะ ผู้ใดเป็นนายหน้าชักชวนชี้แนะหรือติดต่อบุคคลให้เข้าเป็นสมาชิกขององค์กรอาชญากรรม เพื่อประโยชน์ในการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 12 ปี และปรับตั้งแต่ 400,000 บาทถึง 1,200,000 บาท มาตรา 7 วงเล็บ 5 มาตรา 52 พรบค้ามนุษย์ มีความผิดนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เกดก็จะพูดรวมๆทีเดียวเลยละกัน เกดอาจจะพูดถึงคนที่เป็นบัญชีม้าค่ะ คนที่รับจ้างเปิดบัญชี คือเปิดบัญชีแล้วไปขายต่อให้คนอื่น ไม่ว่าจะขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือขายให้ใครๆก็ตาม คุณมีความผิดทางกฎหมายด้วยนะคะ เกดขออ่านความผิดให้ฟังนะคะ เบื้องต้นเจ้าของบัญชีเหล่านี้ จะถือว่ามีความผิดเสมือนตัวการที่นำบัญชีไปกระทำความผิด เข้าข่ายความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ตามป.อาญามาตรา 343 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ร่วมกันโดยทุจริตหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน โดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และร่วมกันฟอกเงิน ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 60 มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เดี๋ยวนี้เขาก็เปิดบัญชีไปขายกัน 500 1,000 2,000 เสี่ยงคุกนะคะ เกดก็หวังเป็นอย่างมากเลยค่ะว่าคลิปนี้ของเกดจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ